สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องปริศนาลึกลับ เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวอีกสักหน่อยนะครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวในบ้านเรานี่เองนะ หลายท่านคงจะเคยได้ยินเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวที่เขากะลาจังหวัดนครสวรรค์นะก็มี ข่าวคราวอยู่หลายปี มีชมรมอยู่ที่นั่น คอยติดตามถ่ายคลิปมาลงโซเชียลลง YouTube ต่างๆเยอะแยะนะครับ แต่วันนี้จะมาคุยเรื่อง ข้อสังเกต ที่สังเกตเห็นได้ในคลิปนั้น ว่าเอ้ยมันมีบางอย่างยังคาใจอยู่ มีหลายอย่างที่ยังต้องมา คุยกันว่ามันเป็นจริงตามนั้นไหม นะครับ เอ่อเรื่องแรกผมจะมา ดูสถานที่ตั้ง ของเขากะลาก่อนว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เขากะลานี้อยู่ใน เอ่อใกล้กับตัวเมืองนครสวรรค์นะครับ ตัวเมืองนครสวรรค์อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเขากะลาอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ มาตรงนี้เป็นปลายเขาตรงนี้ครับ อ่าตรงนี้นะครับที่ชมรมต่างๆชอบรวมตัวกันไปดูยานจานบินต่างดาวเนี่ยเขาจะมาตรงจุดนี้นะครับ ส่วนเรื่องต้องบอกไว้ก่อนว่าเรื่องร่างทรงเรื่อง เอ่อสำนักสงฆ์อะไรต่างๆผมจะไม่พูดถึงเลยจะไม่แตะนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องข้อสังเกตในคลิปวิดีโอหรือรูปรูปถ่ายที่ เกี่ยวข้องกับจานบินต่างดาวอย่างเดียวนะครับโอเคนะ ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดรวมตัวซึ่งเป็นจุดที่สูงนะครับมองเห็นบริเวณได้โดยรอบนะครับบริเวณได้โดยรอบ อ่าเรื่องแรกนะครับที่เป็นข้อสังเกตนะครับคลิปวิดีโอนะครับผมจะพาไปดูคลิป อ่าก่อนจะพาไปดูคลิปวิดีโอนะครับ อ่าต้องแจ้งก่อนว่า คลิปหลายคลิปเนี่ย มักจะหันหันกล้องมาทางทิศตะวันออกก็คือทางทิศทิศนี้ ทางทิศนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขากะลาจุดสังเกตอยู่ตรงนี้นะครับ ลงเขามาเนี่ยตรงนี้จะเป็นลักษณะจะเป็นเหมือนที่ ที่นาไร่สวนโล่งๆไม่ไม่ค่อยมี บ้านคนเท่าไหร่แต่ก็พอมีอยู่บ้างนะครับ มีไกลออกมามีหมู่บ้านแต่ ไม่เยอะนะฮะ ก็โอเคครับเดี๋ยวจะ พาดูคลิปแรกนะครับเดี๋ยวดูพร้อมกันเลยครับ อ่าครับอย่างคลิปนี้นะครับเป็นลักษณะของ ดวงไฟนะครับเป็นลักษณะของดวงไฟ หลายดวงนะครับเข้าใจว่าน่าจะ ถ่ายออกมาทางทิศตะวันออกลงเขาลงมาที่พื้นที่ว่างๆที่เป็นทุ่งนานะครับ แต่บังเอิญว่า ในบริเวณที่คาดว่าจะหันกล้องมาเนี่ยนะครับมันพอจะมีบ้านคนอยู่บ้างมีหมู่บ้านเลยด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นข้อสังเกตของ ของคลิปแบบนี้ก็คือ ก็ มันไม่แปลกอ่ะคือเราส่องไปหาที่ที่มีเขตชุมชนอยู่อ่ะมีบ้านคนอยู่มันก็ต้องมี แสงสว่างเป็นจุดสว่างปรากฏอยู่บ้างนะครับยิ่ง ถ่ายไปที่ไกลๆเนี่ย ยิ่งเห็นเป็นจุดแบบนี้ งั้น มันไม่ใช่เรื่องแปลกไหมมันมันไม่ใช่จานบินต่างดาวหรือเปล่ามันเป็นแค่บ้านคนหรือไฟหน้ารถใครหรือเปล่าที่อยู่ไกลๆนะครับนี่ขอย้ำว่าอยู่ไกลมาก แล้ว ด้วยเทคโนโลยีกล้องหรือเลนส์ในตอนนั้นเนี่ย ก็ทำให้ภาพเนี่ยมันอาจจะมีการ บิดเบือนหักเหอะไรได้พอสมควรอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตส่วนตัวผมมองรูปนี้ผมมองเป็นแค่ ไฟรถหรือ ไฟบ้านคนครับจากคลิปดวงไฟ เมื่อสักครู่นี้นะครับก็กลับมาดูที่ เขากะลานะครับที่แผนที่นะครับ ถ้ามองมาฝั่งตะวันออกนะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่สมาชิกเขากะลามักจะ ส่องกล้องหรือเล็งมาทางทิศโล่งๆแบบนี้ครับ ทางฝั่งตะวันออกแบบนี้นะครับ ก็เป็นที่โล่งๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันไม่โล่งที่สุดนะมันมี ชุมชนอยู่เห็นไหมครับ ชุมชนอยู่เห็นไหมครับต่อให้มองไกลๆออกมาอีกสักหน่อยมองไกลอีกสักเซนสัก เกือบสิบกิโลนะครับก็ มันไม่แปลกครับที่จะมี จุดสว่างเกิดขึ้นได้บ้างเพราะว่ามันเป็นบ้านคนนะครับ มีร้านอาหารด้วยนะครับมีบ้านคนอยู่ ปะปลายนะครับ เนี่ยครับเป็นเป็นชุมชนนะครับ เป็นชุมชนใหญ่จึงผมจึงมองว่าไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ น่าจะเห็น จุดสว่างหรือจุดที่เป็นดวงไฟเกิดขึ้นนะครับ แล้วมันอาจจะดูไม่ชัดหรืออะไรเนี่ยมันก็เป็นข้อจำกัดของ เทคโนโลยีกล้องหรือเลนส์ที่ใช้นะครับก็ เออมันส่องมาไกลมากแล้วซูมเยอะมากเนี่ยบางที มันมีโอกาสที่จะผิดเพี้ยนบิดเบือนเรื่องแสงได้สูงนะครับโดยเฉพาะถ้า ส่องออกมาไกลขนาดนี้เนี่ยเนี่ยเขาลายตรงนี้นะครับ มองออกมา เป็น เป็นสิบกิโลเนี่ยก็คือมัน มันผ่านชั้นบรรยากาศผ่านเมฆหมอกอะไรเนี่ยบางทีมันก็ทำให้ภาพออกมา เพี้ยนได้ นะครับ อันนี้ก็คือคลิปหนึ่งที่โหซูมออกมาเยอะมากนะครับซูมไปไหนก็ไม่ทราบนะครับ เป็น ลักษณะเหมือนสิ่งก่อสร้างเป็น อาคารนะครับ แล้วคนที่ถ่ายคลิปนี้ก็คือเขาพยายามจะอธิบายว่า สักพักมันก็จะหายไป เห็นไหมครับ หายไปแล้ว แล้วเดี๋ยวสักพักก็จะกลับมาให้เห็นเหมือนเดิมเหมือนกับว่ามัน มันปรากฏให้เห็นมันหายไปได้แล้วก็ปรากฏกลับมาได้ นะครับก็เลย โยงเข้าหา ความเก่งกาจของเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวอีกจนได้นะครับ เหมือนภาพนี้ก็ไม่ต้องอะไรครับก็ เครื่องบินแน่นอนนะครับอันนี้ผม ขอข้ามเลยแล้วกันนะ ก็กลับมาที่แผนที่นะครับ ตรงนี้จะเริ่มจากจุดสังเกตที่เป็นจุดสังเกตเขากะลานะครับ ภาพที่เป็นสิ่งก่อสร้างที่ ดูเหมือนจะหายไปได้ แล้วก็กลับมาเห็นได้สลับไปสลับมาได้นะครับ ผมสันนิษฐานว่าเป็น มองมาทางทิศตะวันออกของแผนที่นะครับ ผมสันนิษฐานว่าเป็น ไปอีกค่อนข้างไกลนะครับ เป็นน่าจะ โหเกินเกินกว่าสิบเกินสิบกิโลครับ เป็นวัดเนี่ยครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตในคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะครับ เป็นวัด ป่าสิริ วัฒนวิสุทธิ์นะครับ ผมเข้าใจว่า อาจจะมีการเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าเห็น เห็น สิ่งก่อสร้างนั้นน่ะไม่ใช่ของมนุษย์ต่างดาวที่ไหนหรอก แต่มันเป็น วัดของเรานี่เองนะครับ เป็นวัด ที่อยู่บนยอดเขา นะครับ ซึ่งพอคลิกดูเนี่ยผมคลิกดูก็ได้วัดนี้เนาะ ก็เป็นลักษณะเหมือนเป็น สิ่งก่อสร้างเป็นยอดแหลมสูงๆจริงๆ อันนี้ก็เป็น ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่ คิดว่าอาจจะมีการเข้าใจผิดก็ได้นะครับ มันอยู่ไกลเหมือนกันนะ แล้วด้วยอยู่ไกลขนาดนี้นะครับ มันเป็นเหตุผลว่า ทำไมถึง บางครั้งเราก็มองไม่เห็น บางครั้งมันมันหายไป บางครั้งมันเหมือนมันมีอะไรมาบัง ใช่ครับ มันมีอะไรมาบังจริงๆ เพราะว่า อยู่ไกลขนาดเป็น เกินสิบกิโลขนาดนี้ อันนี้เขากะลาตรงนี้ วัดตรงนี้ มันมีโอกาสที่จะถูกชั้นบรรยากาศที่อยู่ระหว่างเรากับ กับวัตถุอะครับ สิ่งที่อยู่ ระหว่างผู้สังเกตกับตัววัดเนี่ยนะครับ มันห่างกันเป็นยี่สิบกิโลเนี่ย มันมันต้องมองผ่านชั้นบรรยากาศ ที่หนามากขึ้นไปอีกนะครับ ทำให้มันมีโอกาสที่จะ มีความผิดเพี้ยน มีความบิดเบือนภาพที่เห็นได้สูง โดยเฉพาะถ้าถ้าช่วงไหนที่มี เมฆหมอก ยิ่งมีโอกาสที่จะเห็น การผิดเพี้ยนสูงยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งที่ น่าคิดนะครับ ครับคลิปนี้นะครับเป็นลักษณะแสง เป็นแนวตั้งเป็นเส้นๆหลายเส้นนะครับ วิดีโอไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าซูมไปไกลมากอันนี้ดูเหมือนจะซูมไปไกลมากเป็นลักษณะเหมือนสี ออกสีแดงนะออกสีแดงๆหน่อยนะครับเป็นเส้นแนวตั้งขึ้นลงขึ้นลง นะครับก็คือ อันนี้ก็มีข้อสังเกตอีกอันหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวกลับไปดูแผนที่ครับ กลับมาที่แผนที่อีกครั้งนะครับเป็นจุดเริ่มสังเกตนะครับเริ่มจากจุดสังเกต ที่เขากะลานะครับ ที่เห็นเป็นจากคลิปเมื่อกี้ที่เห็นเป็นแสงไฟแนวตั้งขึ้นลงขึ้นลงสีออกแดงๆนี่ผมมีข้อสังเกตอยู่นะครับถ้ามองมาทางทิศตะวันตก ทาง ตัวเมืองนครสวรรค์นะครับตะวันตกเฉียงเหนือ ทางตัวเมืองนครสวรรค์นะครับ จะ มีมองผ่านไปครับไกลมากนะมองผ่าน ตัวเมืองนครสวรรค์ไปนะครับ จะมี สิ่งที่น่าสังเกตตรงนี้ครับ ก็คือเป็นลักษณะเหมือนเสาสัญญาณวิทยุ ขนาดใหญ่แล้วก็สูงมาก เรียงอยู่เป็น เป็นแนวแบบนี้ครับ ถ้าก็ไม่แน่ใจว่าถ้ามองจากระยะไกลมากๆอย่างเขากะลามองมาทางนี้ ก็จะเห็นเป็นลักษณะเหมือน เป็นแสงไฟแนวตั้งขึ้นลงขึ้นลงแบบนั้นได้หรือเปล่าเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้า มีเสาสัญญาณหรือสิ่งก่อสร้างอะไรที่มีความสูงมากๆเนี่ยเขาก็มักจะทำสัญญาณไฟ สีแดงกระพริบเอาไว้อยู่แล้วเพื่อให้อากาศยานได้ รู้ว่าอันนี้คือเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูง นะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งในในคลิปวิดีโอเมื่อกี้นี้ว่าน่าจะเป็น บริเวณเสาสัญญาณวิทยุนี้หรือเปล่านะครับ ก็อยู่ถัดจากตัวเมืองนครสวรรค์ไปนี่ถามว่าอยู่ไกลแค่ไหนจากเขากะลาใช่ไหม ถึงต้องซูมขนาดนั้นนะครับ เสาวิทยุตรงนี้นะครับ เขากะลานะครับต้องผ่านตัวเมืองนครสวรรค์มานะครับอยู่ตรงนี้ครับ ก็หลายสิบกิโลเหมือนกันดังนั้นถ้าจะเห็นว่าภาพเนี่ย ซูมเต็มกำลังกล้องเลยซูมเต็มกำลังที่จะซูมได้ นะครับแล้วก็ได้ภาพออกมาแบบนี้ ก็ ใครมีข้อสังเกตอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะครับเหมือนเดิมนะตรงนี้นะครับ ไปดูคลิปสุดท้ายนะครับครับอันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ ผมก็สังเกตได้นะครับว่า มันมีข้อสงสัยอยู่พอสมควรนะครับเป็นลักษณะของจุดแสง ที่ซูมเข้าไปแบบอย่างมากอีกแล้วคือทำไม คนชอบดูต่างดาวชอบซูมจังเลยเนี่ย ซูมเข้าไปอย่างมากนะครับที่จุดแสงขนาดเล็ก อันนี้เนี่ยผมคงไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับเพราะว่าคนที่เล่นกล้องหรือ ชอบใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปบ่อยๆเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจแล้วว่าเป็นเพราะอะไรถึงเห็นเป็นภาพแบบนี้ได้ ภาพแบบนี้เนี่ย ผู้ถ่ายคลิปเนี่ยนะครับตอนนี้ผู้ถ่ายคลิปเนี่ยถ่ายคลิปนี้เนี่ยนะครับกำลังพูดเลยว่า ในในในต้นในต้นฉบับเนี่ยเขากำลังพูดเลยว่า เป็น ลักษณะเหมือน ประตูมิติยานเข้าออกได้ เพราะว่ามันเป็น วงกลมเป็นวนๆใช่ไหมครับเป็นวนๆแบบนี้ ก็คือก็เหมือนเดิมผมก็เลยสงสัยว่าพยายามพูดเข้าไปในสิ่งที่ตัวเองอยากเห็นไหมนะครับยิ่งมี แสงที่เป็นแยกออกมาเหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันจะมีแสงกลมๆเป็นสองดวงแยกออกมาเนี่ย อันนี้ ก็ ตื่นเต้นอีกนะครับแต่ คือผมเป็นคนที่ เป็นคนที่ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือ ถ่ายรูปดาวบ่อย จะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปบนท้องฟ้ามองบนท้องฟ้าบ่อยกว่าคนทั่วไปนะครับเพราะเป็นคนบ้าอวกาศบ้าดวงดาวอะไรเหมือนกันนี่แหละนะครับ ก็มักจะใช้กล้องมือถือเนี่ยซูมไปหาดาวต่างๆเหมือนกันแล้วภาพออกมามันก็ได้เป็นแบบนี้จริงๆถ้าไม่เชื่อ คืนนี้นะครับ คืนนี้ ลองใช้กล้องมือถือซูมหาดาวสักดวงหนึ่งบนท้องฟ้าก็ได้แล้วกดถ่ายรูปเลยครับกดถ่ายเลยครับมันจะได้เป็นวงๆแบบนี้จริงๆดังนั้นในประเด็นเรื่องคลิปแสงแบบนี้ ก็ คิดว่าคงไม่ใช่นะครับน่าจะเป็นการซูมหาไฟ อาจจะเป็นไฟถ้ามองถ้ามองตามแผนที่มันก็เป็นไฟหมู่บ้านไฟรถ แล้วลักษณะของแสงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ เป็นเพียงเกิดจากข้อจำกัดของเลนส์และกล้องแล้วก็การซูมที่ไกลมากแค่นั้นเอง นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ ทำไม ชมรมเขากะลานะครับมักจะ อ้างว่าเห็น ยานบินลึกลับอากาศยานบ่อยๆนะครับทำไมต้องเป็นบริเวณนี้ อันนี้ก็มีข้อสังเกตใน แผนที่นะครับ ด้านทางทิศใต้จากเขากะลาลงมานะครับทางทิศใต้ลงมาเนี่ยใกล้ๆนะครับไม่ไม่ไม่ห่างมากนักนะครับ เอ่อพบว่ามี ฐานทัพอากาศอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นฐานทัพอากาศที่ใหญ่พอสมควรนะครับดูจาก โรงเก็บเครื่องบินนะครับไม่น้อยนะครับก็ตรงไหนที่มีฐานทัพอากาศที่ยังทำเปิดทำการอยู่เนี่ยนะครับก็ไม่แปลกที่ เขาจะมีการซ้อมรบซ้อมบินกันเป็นปกติหรือไม่ นะครับนี่คือ ฐานทัพอากาศแล้วก็ถัดมาด้านบนนิดเดียวนะครับนี่ครับถึงและเขากะลาตรงนี้นะครับ ก็ในบริเวณนี้ก็อาจจะมีอัตราการพบเห็นอากาศยานหรือเครื่องบินรบ บ่อยหน่อยก็ทั้งหมดทั้งปวงที่ พูดคุยมาในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นข้อสงสัยส่วนตัวนะครับไม่รู้ว่าใครอาจจะคิดตรงกันเหมือนกันหรือเปล่าหรือ อาจจะมีข้อมูลอะไรใหม่ๆก็ ลองมาแชร์มาคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ